NVIDIA จุดชนวนสงคราม AI ตะวันออกกลาง สหรัฐเปิดไฟเขียว ซาอุและ UAE ทุ่มซื้อชิปนับล้าน โลกกำลังเข้าสู่สมรภูมิใหม่ของการแข่งขันด้านปัญญาประดิษฐ์ เมื่อสหรัฐเตรียมปลดล็อกข้อจำกัดการส่งออกชิป AI ขั้นสูงให้กับประเทศในตะวันออกกลาง อย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดิอาระเบีย ซึ่งหมายถึงโอกาสทองของบริษัทชิปอเมริกัน โดยเฉพาะ NVIDIA ที่กำลังจะกลายเป็นแกนกลางของคลื่น AI แห่งอนาคต 1. ดีลประวัติศาสตร์กับ UAE สร้างขั้ว AI ใหม่ จากรายงานของรูเทอร์ สหรัฐอยู่ระหว่างการเจรจาขั้นสุดท้าย เพื่ออนุญาตให้ UAE นำเข้าชิป AI ขั้นสูงจาก NVIDIA ได้มากถึง 500,000 ชิ้นต่อปี โดยดีลนี้อาจต่อเนื่องยาวถึงปี 2030 100,000 ชิ้นต่อปีจะส่งตรงให้บริษัท G42 ซึ่งเป็นบริษัท AI ชั้นนำของ UAE ที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาล โดยมีชีคทานูนบินซาเยดที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของ UAE เป็นประธาน ชิปที่ใช้คือรุ่นใหม่ล่าสุด เช่น NVIDIA Blackwell และ Rubin ซึ่งแรงกว่ารุ่น Hopper หลายเท่า เงื่อนไขหนึ่งระบุว่า G42 ต้องสร้างศูนย์ข้อมูลในสหรัฐควบคู่กับที่ UAE เพื่อรักษาดุลอำนาจและความมั่นคงของข้อมูล ประเด็นสำคัญ ดีลนี้ไม่เพียงแค่ขยายตลาดให้ NVIDIA แต่ยังเป็นหมากรุกทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ต้องการดึงพันธมิตรตะวันออกกลางเข้าสู่ขั้วเทคโนโลยีของตน ในยุคที่จีนเร่งพัฒนา AI อย่างก้าวกระโดด 2. ซาอุดิอาระเบียเปิดเกมใหญ่ Humane and Gates Blackwell ในเวลาใกล้เคียงกันซาอุดิอาระเบียก็ประกาศความร่วมมือระดับมหึมากับ NVIDIA เช่นกัน โดยผ่านโครงการ AI ใหม่ชื่อว่า Humane ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนความมั่นคงแห่งชาติ มูลค่า 925,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเป็นประธาน ดีลเริ่มต้นด้วยการซื้อซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Gracewell ใช้ชิป GB 300 จำนวน 18,000 ตัว Bank of America ประเมินว่าดีลนี้มีมูลค่ารวมกันกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์ บริษัทชิปอื่นๆ อย่าง AMD ก็ได้รับดีลใหญ่เช่นกัน มูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ Super Micro Computer ซึ่งเป็นผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ชิป NVIDIA ก็ได้ดีล 20 พันล้านดอลลาร์ กับบริษัท Data Vault ในซาอุดิอาระเบีย ผลในตลาดหุ้นของ NVIDIA พุ่งขึ้น 15%ใน 5 วัน หุ้น SMCI พุ่งขึ้นเกือบ 32%ภายใน 2 วัน สะท้อนความตื่นตัวของนักลงทุนต่อความต้องการ AI ระดับโลกที่กำลังปะทุขึ้นในตะวันออกกลาง 3. พลิกเกมด้วยนโยบายใหม่ของรัฐบาลทรัมป์ การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ดีลเหล่านี้เป็นไปได้ เกิดจากที่รัฐบาลทรัมป์เตรียมยกเลิกข้อจำกัดการส่งออกชิป AI ในยุคของไบเดน ซึ่งเคยมีเป้าหมายเพื่อสกัดไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า กฎ AI Diffusion Rule เดิมห้ามส่งออกชิปขั้นสูง เช่น H100 หรือ Blackwell ไปยังหลายประเทศ รวมถึงตะวันออกกลาง ด้วยความกังวลว่าชิปเหล่านั้นอาจหลุดไปถึงมือจีน แต่รัฐบาลใหม่มองว่า พันธมิตรตะวันออกกลาง เช่น UAE และซาอุดิอาระเบีย ควรได้รับความร่วมมือมากกว่า พร้อมกันนี้รัฐบาลยังเตือนว่า การใช้ชิปหัวเว่ยแอสซีนของจีนในต่างประเทศอาจผิดกฎหมายส่งออกของสหรัฐ ซึ่งกดดันให้ตลาดโลกหันกลับมาใช้เทคโนโลยีของอเมริกามากขึ้น 4. ตะวันออกกลางขั้วที่ 3 ของโลก AI ปัจจุบันพลังประมวลผลของ AI ส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในสหรัฐและจีน แต่ด้วยเม็ดเงินมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียและ UAE ที่กำลังหลั่งไหลเข้าสู่ศูนย์ข้อมูลและฮาร์ดแวร์ AI ภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังกลายเป็นศูนย์อำนาจ AI ใหม่ ที่สหรัฐต้องการหนุนหลังเพื่อดุลอำนาจกับจีน สรุป NVIDIA ไม่ใช่แค่บริษัทเทคโนโลยีอีกต่อไป NVIDIA กำลังก้าวข้ามจากผู้นำเทคโนโลยี สู่เครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ประเทศมหาอำนาจใช้แข่งขันกันในยุค AI การส่งออกชิปคืออาวุธใหม่ Data Center คือสมรภูมิใหม่ และตะวันออกกลางคือพันธมิตรใหม่ นักลงทุนควรจับตา NVIDIA และอุตสาหกรรม AI อย่างใกล้ชิด เพราะทิศทางในตลาดอีก 5-10 ปีข้างหน้า อาจไม่ได้กำหนดโดยผลประกอบการเท่านั้น แต่กำหนดโดยการเมืองระดับโลก